สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Philos Gamer วันนี้เราจะมาเล่นเกม เกมที่ ชื่อว่าแกล้งทำเป็นมองไม่เห็นมัน มานี่คืออะไร โอเค ต้องเล่นละ ฉันกลับจากโรงเรียนและ มีบางอย่างกำลังตามฉัน นี่ตัวอะไรตาม หมา <laughs> หมาตามใช่ไหม นี่ อ๋อ นี่คือ ตัวละครที่เราจะแต่โห เดี๋ยวนะ อันนี้ อันนี้กระเป๋าใส่อะไรเนี่ยหนังสือเรียนเต็มไปเลยเนี่ย โห ใหญ่มากเลยใบเบ้อเริ่มเลยอะ โอ้ยตัวนี้เอง มันก็โค้งตามด้วยนะ <laughs> แกเห็นฉันหรือเปล่า มันเป็นแบบว่าสัตว์ประหลาด อะไรสักอย่างหนึ่งนะ พวกปีศาจนี่ไง ฉันมันว่าการแกล้งทำเป็นเป็นไม่เห็นมัน จะทำให้มันไม่ตามฉันกลับบ้าน จริงสิ เดี๋ยวมันอยู่ไหน เอามันไม่อยู่ มันไม่อยู่ มีลูกศร ลูกศรชี้ไปทางนี้ ไปทางนี้ เดี๋ยวนะ ทำไมบ้านถึงอยู่ซอยเปลี่ยวๆอย่างนี้ ก็จะเป็นแบบว่าอพาร์ตเมนต์อะไรแบบนี้ เฮ้ยนั่นโน้ตนี่ อ่านอ่านโน้ตก่อน ถึงลูคัสจากแม่ อ๋อ แม่หวัง แม่หวังว่า จะเป็นวันอะไรนะวันที่เยี่ยมที่สุด วันที่เยี่ยมที่โรงเรียนนะลูก แม่ อาจจะกลับบ้านช้าหน่อยเพราะว่าติดงานนะ แม่เอาเอ่อพิซซ่า แช่ไว้ในตู้เย็นอะนะ ถ้าถ้าลูกหิวก็เอามันมาอุ่นที่ไมโครเวฟได้ แล้วก็อย่าลืมทำการบ้านด้วย แล้วก็เก็บพวกของเล่นที่ลูกเล่นทิ้งเอาไว้เต็มบ้านเนี่ย เอาไปเก็บไว้ในไอ้กล่องของเล่นของลูกที่ห้องลูกด้วย โอเค รักจากแม่ ข้อความจากแม่ อ๋อแต่คัสซีน แล้วทำแล้วแบบว่าเดินเดินแบบนี้หนักหนักเป้ใช่ไหมเนี่ย มันมาอีกแล้ว เฮ้ย ตกใจ โอ้โห หน้าเต็มจอ แกเห็นฉันไหม เห็นเต็มเต็ม จะให้บอกไม่เห็นก็คงจะไม่ได้แล้วน่ะ โอเค ต้องแกล้งทำเป็นมองไม่เห็น อย่าตกใจ อย่าตื่นตระหนก ฉันจะแกล้งว่าฉันเป็น ฉันทำเป็นมองไม่เห็นเขา นี่ บางที เขา อาจจะไปจากที่นี่ จะแกล้งทำเป็นมองไม่เห็นจะได้ไปไป นี่อะไร ห้องนั่งเล่น รูปภาพเมื่อเริ่ม เอ่อ บอกว่ามีพิซซ่าในตู้เย็น พิซซ่าตู้เย็น โอ้พิซซ่าโอ้คิดแคท คิดแคท อ๋อนี่โค้ก นี่อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย มีเค้กด้วย พิซซ่า หยิบได้แต่พิซซ่านะ อ่า อุ้ยเฮ้ย อย่า ต้องแกล้ง แกล้งทำเป็นมองไม่เห็นมัน โอ้พิซซ่าอยู่ ระหว่างที่โอนพิซซ่านี้ก็ ก็ไปเก็บของเล่น โอเค วางโอ้พิซซ่านี่ โอ้มันยืนอยู่ ดีนะที่เราสามารถก้มได้ ก้ม ก้มไว้ ก้มไว้ เอาของเล่น นี่ของเล่นใช่นะ มันอยู่นั่น อุ้ย <laughs> ไอประตู ประตูมันตี โอเค เก็บของเล่น พวกนี้มันเป็นตุ๊กตา อุ้ย เฮ้ย มันมีข้อความขึ้นด้วยว่าอย่ามอง อ๋อ เอากระเป๋าแล้วก็ทำการบ้าน โอ้โห อะไรเนี่ย เดี๋ยว ต้องพิมพ์จริงๆใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวค่อยกลับมาทำได้ไหม เด็ก เด็กเรียนมากเลยอะ <laughs> เก็บของเล่น แล้วก็กินอะไรที่เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยมาทำ <laughs> มันอยู่ไหน ยังไม่อยู่ ไม่อยู่ มันไม่อยู่ เหมือน เหมือนไอ้ปลาดาว เฮ้ย ไม่ใช่ปลากระเบน โห เก็บปุ๊บมาปั๊บเลย เราต้องพิซซ่าน่าเสร็จแล้วล่ะ พิซซ่า พิซซ่า นี่ไง เฮ้ยอย่าสั่นอย่าสั่น นี่มันอยู่ เฮ้ย เดี๋ยว มันอยู่ตรงโต๊ะอาหารแล้วจะกินยังไงเนี่ย โอเค มันอยู่บนโต๊ะอาหารเหรอ เห็นนะ ต้องกิน ต้องกิน เฮ้ย ไม่ใช่นี่ กินตรงไหนอะ อย่าบอกนะว่าโต๊ะข้างๆมันเนี่ย อ๋อ นี่ไง กินแบบว่าจ๊อบแจ๊บมากเลยอะ ไปยัง มันยังไม่ไปเดี๋ยวเราเดินมาทางนี้ เดี๋ยวต้องไปทำการบ้านใช่ไหม homework อะการบ้านอะ เอ้ยมันไม่อยู่ โอ้ต้องทำจริงๆละอ่ะเดี๋ยวจะหยิบเครื่องคิดเลขขึ้นมา แต่ได้ได้เครื่องคิดเลขอยู่นี่เอง อ่าเสร็จแล้ว เรานี่เก่งจริงๆเลย ทำคณิตศาสตร์กันบ้านคณิตศาสตร์ ไปที่เตียงเหรอหรือไงอ๋อเมื่อกี้มันอยู่นี่ไปไหนละ เห็นนะก็ทำการบ้านเสร็จแล้วเฮ้ยมันยังอยู่จะบอกนะว่าจะต้องไปเก็บของเล่นยังเก็บไม่เสร็จใช่ไหมของเล่นแน่นอน ยังเก็บของเล่นไม่เสร็จ ไม่ต้องหาของเล่นก่อน นี่ของเล่น เรียบร้อย โหมันอยู่โอ้อยู่นี่อยู่นี่ นี่นี่นี่ หาตั้งนานมันอยู่บนนี้เองนี่ชิ้นสุดท้ายแล้ว ไอ้ตัวนั้นไม่อยู่เอ้ยมันอยู่อยู่อยู่ อยู่ข้างๆ เรียบร้อยเก็บเสร็จทุกอย่าง โอเค บางทีถ้าฉันหลับ มันอาจจะไปโอเคไม่ต้องหลับ นอนนอนนอน มันจะได้ไปไป มีเสียงเคาะประตู แม่กลับมาแล้วแน่เลยแม่จ๋า หนูโดนตาม <laughs> ลูคัส นั่นลูกเหรอ แม่ลืมกุญแจน่ะ โอเคลูกเปิดประตูจากข้างในนั้นได้ไหมล่ะ ป่ะเปิดประตูให้ ไงลูคัส อ้าวทำไมแม่หันหลังให้เป็นอะไร โทษทีนะนี่โทษที ลืมกุญแจน่ะแม่ลืมกุญแจน่ะอืม เฮ้ยโอ้โห จะบอกนะว่า คนแม่ก็เห็น โอ้โหดราม่าซะงั้น จ้องหน้า แกเห็นฉันไหม ไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็นจ้ะ ต้องจะต้องทำเป็นมองไม่เห็นมันนะ เอา เดี๋ยว เอาอีกคนเหรอตามอีกคนนะ แกเห็นฉันหรือเปล่า มันตามอีกคนแล้วนะ ก็จบไปละสำหรับเกมที่จะแกล้งทำเป็นมองไม่เห็นมัน ซึ่ง ไม่รู้จะแกล้งทำเป็นมองไม่เห็นมาดีไม่เดี๋ยวว่ามันเต็มหน้าจอเลย มันอาจจะแบบว่ามองเห็นใบหน้าของไอ้สัตว์ประหลาดตัวนั้นไม่ชัดนะก็ตามกราฟิกของเกมนะ แต่มันเหมือนว่ายิ้มลักษณะแบบว่ายิ้มเยาะ คือมันพยายามที่จะแกล้งแล้วก็ปั่นหัวของไอ้คนที่มันตามอยู่นะ และสุดท้ายก็คือจบแบบดราม่าซะงั้นโอเคแล้วจ้า ไปหาเกมแบบว่าแนวๆเนี้ยคือเป็นเกมที่เราค่อนข้างที่จะชอบเล่นนะ แล้วก็ แล้วก็ไอตัว monster นั้นมันก็หลบหลบสายตามันก็ไม่ได้ยาก ก็คือมัน มันไม่ได้ถึงกับ jump scare หรือว่า อะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าไปเดินชนมันก็มันก็ไม่มีอะไรนะ แต่จะต้องไม่มองมันแค่นั้นแหละ